นะครับเมื่อนี้นะครับกับผมจะพามาเบิงนะครับมาแยกชิ้นส่วนนะครับของรุ่นนะครับ Massey Ferguson รุ่น Global Series นะครับ MF4707 กับ MF1708 นะครับ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับเมื่อนี้นะครับกับผมจะพามาเบิงนะครับมาแยกชิ้นส่วนนะครับของรุ่นนะครับ Massey Ferguson รุ่น Global Series นะครับ MF4707 กับ MF1708 นะครับก็เป็นเพราะว่าเมื่อวานนี่ผมมีโอกาสว่างนะครับพ่อแม่พี่น้องผมก็เลยเบิ่ง YouTube ไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเจอวิดีโอหนึ่งนะครับของทาง AGCO นะครับหรือบริษัทแม่ของรถไถแมสซี่นี่นะครับเพิ่นเอา รถไถแมสซี่ 4708 นะครับแล้วก็ 4707 ที่เป็นรุ่นตระกูล Global Series นะครับมาทำการเป็นแอนิเมชันนะครับแยกชิ้นส่วนให้เบิ่งนะครับ กะเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาไปเบิ่งพร้อมๆกันครับผมเอามา รีแอคชั่นให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปพร้อมๆกับผมครับเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับผม เดี๋ยวนะครับ โอเคครับเปิดวิดีโอได้ อ่ะครับเดี๋ยวเบิ่งไปพร้อมกันครับพ่อแม่พี่น้อง วิดีโอนี้นะครับเป็นของบริษัท AGCO นะครับพ่อแม่พี่น้องบริษัท AGCO ก็คือ เป็นบริษัทแม่นะครับหรือว่าบริษัทใหญ่ของผู้ผลิตรถไถแมสซี่เนี่ยนะครับอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับบริษัท AGCO เนี่ยผมก็เคยเล่าไปแล้วนะครับว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกทางด้านการเกษตร มาแล้วครับพระเอกของเฮานะครับ กับ Global Series ตัวนี้นะครับ ก็เป็นตระกูล 4707 4708 นะครับนี่ครับเดี๋ยวจะเอามาแยกชิ้นส่วนให้เบิ่งนะครับ โดยนะครับผมขอเล่าคร่าวๆว่าตระกูล 4708 4707 4708 นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับถูกพัฒนาขึ้นมานะครับโดยพื้นฐานนะครับของนวัตกรรม ทางด้านการเกษตรทางด้านเทคโนโลยีต่างๆเพื่อมาแก้ปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ใน เกษตรกรของเราเนี่ยนะครับโดยนะครับทางวิศวกรของเพิ่นนะครับ ชูจุดเด่นหลักๆนะครับของรุ่น Global Series นี่นะครับมีอยู่3ส่วนหลักๆก็คือ 1 เครื่องยนต์ใหม่นี่นะครับ AGCO Power นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ทางวิศวกรเขาแจ้งว่านะครับให้แรงบิดสูงในขณะที่อัตราสิ้นเปลืองต่ำมากนะครับ จุดที่2นี่ครับต่อไปนะครับเดี๋ยวพ่อแม่สิได้เห็นพ่อแม่พี่น้องสิได้เห็นนะครับเป็นนะครับชุดเกียร์นะครับพ่อแม่พี่น้องชุดเกียร์ตัวนี้นะครับออกแบบใหม่หมดนะครับ all new นะครับภาษาอังกฤษเขาใส่คำว่า all new นะครับ ใหม่หมดเลยถูกออกแบบใหม่หมดนะครับโดยวิศวกรของทาง Massey Ferguson นี่แหละครับซึ่ง ทางวิศวกรเขาเนี่ยครับก็ภูมิใจมากกับชุดเกียร์ชุดนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นชุดเกียร์ 12x12 นะครับหรือว่าชุดเกียร์ 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังที่มีความ ทันสมัย และ ส่งกำลังได้ราบเรียบที่สุดนะครับเขาการันตีว่าอย่างนั้นเลยนะครับ ว่าเป็นที่สุดของชุดเกียร์เลยนะครับตัวนี้นะครับเบิ้งครับเดี๋ยวเพิ่งไปพร้อมกัน แยกออกมาแล้วนะครับนี่ครับพี่น้องคาหน้าคาราโลนะครับ คาหน้าคาราโลนะครับ พร้อมชุด Limited Slip Clutch นะครับแยกกันออกมาเรื่อยๆนะครับ เครื่องยนต์อย่างที่ผมบอกนะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับเครื่องยนต์4สูบสำหรับ 4708 นะครับถ้า 4707 ก็จะเป็น3สูบครับ แยกมาเป็นชุดเครื่องยนต์ที่มีแรงบิดสูงในขณะที่อัตราการสิ้นเปลืองต่ำมากนะครับ ชุดหลังนะครับมีระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเกี่ยวข้อง control นะครับแยกออกมาเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนี่ชุดเกียร์นะครับที่ผมบอกองยานี่นะครับ ทางวิศวกรของ Massey Ferguson นะครับบอกว่าเป็นชุดเกียร์ที่ทันสมัยที่สุดนะครับใช้คำว่า all new เลยนะครับ synchronize นะครับ all new synchronize เกียร์นะครับ เกียร์ที่ทันสมัยและราบเรียบที่สุดเป็นชุดเกียร์12x12 นะครับชุดเกียร์นี่พร้อมระบบคลัตช์พร้อมด้วยพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Massey อาจจะเคยลองขับหลายท่านนะครับพบว่าคลัตช์มันนิ่มอีหลีผมก็ยังยอมรับเลยขนาดผมเป็นผู้ขายนะครับยอมรับอีหลีคลัตช์รุ่นนี้นิ่มอีหลีพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็ ขายดีตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมผมนะครับซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับของไทยแมสซี่มานี่หลายปีแล้วพ่อแม่พี่น้องก็เป็นผู้แทนจำหน่ายที่มียอดขายสูงสุดในประเทศละก็ช่วงนี้ฮิตรุ่นนี้ว่าง่ายคือช่วงนี้รุ่นนี้ขายดีที่สุดนะครับ แต่ Global Series นะครับ เป็นไงครับพ่อแม่พี่น้องเบิ้งแล้วนะครับวิดีโอนะครับ ก็แยกชิ้นส่วนออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ้งเลยนะครับโดยที่นะครับอย่างที่ผมสรุปไป3ข้อนะครับหลักๆก็คือว่าตระกูล Global Series นี่นะครับ จุดเด่นของเขาอีหลีที่ทางวิศวกรของเขาเนี่ยนะครับวิศวกรของท่าน Massey Ferguson เนี่ย ภูมิใจนะครับใส่คำว่าภูมิใจละกันเนาะภูมิใจละกันนะครับนำเสนอคือ1เครื่องยนต์นะครับ Eco Power นะครับ ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่เบิร์ดนะครับบ่ว่าจะเป็น3สูบหรือ4สูบซึ่งนะครับ ให้แรงบิดสูงอัตราการกินน้ำมันต่ำพร้อมกับนะครับพ่อแม่พี่น้องปล่อยไอเสียน้อยมากนะครับปล่อยไอเสียหน่อยนะครับรักโลกนะครับ Massey Ferguson รักโลกนะครับ2นะครับ ชุด เกียร์ที่ผมบอกนะครับเป็นชุดเกียร์ ในภาษาอังกฤษนะครับใช้คำว่า all new เลยครับพ่อแม่พี่น้องออกแบบใหม่หมดชุดเกียร์ระบบคลัตช์นะครับทำให้ชุดเกียร์ของ Global Series ที่มีขนาดเกียร์นะครับ12x12 เนี่ยมีความละเอียดมากนะครับมีความละเอียดมาก ทำให้การส่งทายกำลังนี่ครับพ่อแม่พี่น้องส่งทายกำลังได้ดีนะครับให้มีความราบเรียบบ่สะดุดนะครับจะงานหนักงานเบา งานที่ต้องอาศัยการคล่องโตนะครับ สะดวกสบายนะครับได้เบิร์ดนะครับพ่อแม่พี่น้องเลือกใส่ได้เลยนะครับ12x12 เนี่ยทั้งหมด24เกียร์นะครับพ่อแม่พี่น้องโอ้เลือกกันจนตาเหลือกเลยครับ ข้อสุดท้ายนะครับข้อ3นะครับที่เป็นจุดเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือว่าระบบไฮดรอลิกนะครับ ถูกพัฒนาใหม่นะครับยกชุดไฮดรอลิกนะครับชุดปั๊มไฮดรอลิกออกมาไว้ข้างนอกหมดแล้วนะครับ มันง่ายต่อการตรวจเช็คนะครับ2ดูแลรักษาก็ง่ายนะครับ บ่ต้องดูแลรักษาอย่างยากเวลาใส่งานมีวิธีการตรวจเช็คที่ถูกต้องนะครับตรวจเช็คระดับน้ำมันไฮดรอลิกเขาก็สามารถเช็คได้ด้วยตาเปล่า Visual Control ได้ภาษาอังกฤษก็ใส่คำว่า Visual Control เลยครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่ะผมก็สรุปเป็นจุดเด่นหลักๆ3ข้อให้พ่อแม่พี่น้องไปพิจารณาเบิงสำหรับรถไถนะครับ Massey Ferguson ในตระกูล Global Series 4708 4707 โอ้ย 4708 เซงเดกับ 4708 นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับกะ ราคานะครับโปรโมชั่นต่างๆนะครับสามารถโทรมาสอบถามทางผมได้ที่เบอร์ 089-576-1986 นะครับ โดยนะครับทางเฮ้านะครับมีสร้างบริการมีอะไรพร้อมนะครับ รับประกันสินค้าให้ 12 เดือนนะครับ ทางเฮ้านะครับมั่นใจนะครับกล้าดูแลลูกพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าทางผมเองนะครับบริษัทเฮ้าเองเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับที่มียอดขายนะครับในเรื่องของรถไถ Massey Ferguson เนี่ยนะครับสูงสุดในประเทศเนี่ยมา 4-5 ปีซ้อนแล้วพ่อแม่พี่น้องนะครับขายหลายนะครับปัจจุบันนี้นะครับฮิตรุ่นนี้นะครับก็เลยเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งนะครับว่าตระกูล C708 C707 หรือที่เรียกรวมๆว่า Global Series เนี่ยมันเป็นยังไงก็เอามาแยกชุดให้เบิ้งคร่าวๆแล้วพ่อแม่พี่น้องสุดท้ายแล้วกับพ่อแม่พี่น้องตัดสินใจเบิ้งว่า Massey Ferguson มันตอบโจทย์การทำงานกับพ่อแม่พี่น้องบ่นะครับหรือว่าถ้าอยากจะต้องการการใช้งานที่มีความหนักหน่วงมากขึ้นอาจจะขยับไปเล่นรุ่นอื่นบ่ว่าจะเป็น MFC 55หรือ MFC 70เป็นต้น ทางเฮามีสินค้าให้พ่อแม่พี่น้องเลือกหลากหลายนะครับเลือกหลากหลายนะครับอ่ะโอเคครับพ่อแม่พี่น้องสมมาพาควรแล้ว 7-8 นาทีแล้วมื้อนี้อยู่น้ำกันมาอยู่น้ำกันโดนสิเบื่อผมนะครับไว้พบกันคลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้องครับคลิปนี้นะครับพ่อสำนีครับครับสวัสดีครับ